อ่า อรุณสวัสดิ์นะคะ วันเสาร์ ช่วงสายๆวันเสาร์ที่อากาศสดชื่นมากนะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เข้าสู่หน้าหนาวแล้วจะบอกว่าอากาศวันเสาร์ในช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศดีมาก แสงสวยมาก เหมาะกับการถ่ายรูปมาก มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราถ่ายรูปแล้วสวยที่สุดนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราถ่ายรูปแล้วสวยที่สุด อ่ะ มา มาเจอกันนะคะ นิดนึง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไงรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับน้ำหนึ่งนะคะ วันเสาร์อาทิตย์มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามาพบกันบ่อยนิดนึง <laughs> วันนี้ช่วง skincare routine ของน้ำหนึ่งวันนี้นะคะ มีหลายๆคนทักน้ำหนึ่งว่าช่วงนี้พี่น้ำหนึ่งดูแต่งหน้า เฮ้ย ทำไมแต่งหน้าบ่อย ทำไมทำผมบ่อย ทำไมดูสดใสขึ้น ทำไมดูยิ้มร่าเริงขึ้น น้ำหนึ่งจะบอกว่าคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หน้าหนาวแล้วนะคะ หน้าหนาวเนี่ยอากาศมันจะดีมากนะคะ แดดดี อากาศดี เหมาะกับการถ่ายรูปมาก เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลผิวของเราให้ดี ดูแลหุ่นของเราให้ดีนะคะ ดูแลรูปร่างผิวของเราให้ดี เวลาถ่ายรูปออกมาเราก็ไม่ต้องรีทัชเยอะ จะบอกให้นะคะ เคล็ดลับของการขายของออนไลน์หรือการลงรูปบน Facebook นะ รู้ไหม Facebook ชอบรูปที่เขาเรียกว่า fresh picture นั่นก็คือถ่ายแล้วลงเลยนะคะ Facebook จะชอบรูปที่เราถ่ายแล้วลงเลย บางทีเพื่อนๆจะเห็นว่าบางคนนะ แต่งรูปมาเยอะมาก พอลงแล้วคนเห็นน้อยจังเลย กับบางคนรูปถ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ลงแล้วทำไมคนกดไลค์เยอะจังเลย นั่นคืออัลกอริทึมของ Facebook เขาจะจับได้เลยนะ คือเราอาจจะเห็นเป็นรูปภาพ แต่ Facebook เขาจะเห็นเป็นโปรแกรม เขาจะเห็นเป็นรหัสโค้ดนะคะ ดังนั้นรูปถ่ายนะคะ ที่ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ดังนั้นรูปถ่ายที่เป็นรูปถ่ายที่สดใหม่ fresh ถ่ายแล้วลงเลย Facebook จะชอบมาก Facebook จะเปิดการมองเห็นให้เราเยอะมากนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรไหม ต้องดูแลหน้าตาดูแลรูปร่างให้ดูดีนะคะ ถ่ายแชะเดียวแล้วลงเลย นั่นก็คือคนจะเห็นเยอะมากนะคะ ดังนั้นวันนี้น้ำหนึ่งก็จะมาแนะนำนะคะ skin skincare routine ของน้ำหนึ่งที่ใช้ในการดูแลผิวของน้ำหนึ่งนะคะ จะบอกก่อนเลยว่าน้ำหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ คือเวลามันน้อยดังนั้นก็จะไม่ค่อยชอบที่จะทาครีมเยอะแยะหลายขั้นตอนหรือแต่งหน้าหลายขั้นตอนดังนั้นน้ำหนึ่งชอบที่จะบำรุงนะคะ บำรุงสุขภาพบำรุงผิวจากภายในค่ะ ดังนั้นวันนี้มาแนะนำนี่เลย แล้วก็จะบอกว่า หน้าหนาวนะคะ ท้องฟ้ามันจะเปิดทำให้แสง ยู วี มันจะค่อนข้างเข้ามาเยอะ แล้วก็จะสดแสงสดมากเนี่ย น้ำหนึ่งหน้าตรงนี้นะ แสงคือแบบเข้ามาแสบตาเลยนะ จริงๆ ทำให้แสบตาได้เลย ดังนั้นนะคะ น้ำหนึ่งก็เลยจะมีตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นเนี่ยอยู่ในถุงลับของน้ำหนึ่งนะคะ สิ่งที่อยู่ในถุงลับของน้ำหนึ่งอันนี้นะคะ เป็นตัวที่ทำให้น้ำหนึ่งนะคะ ผิวพรรณสดใสสุขภาพดีนะคะ นอกจากนั้นนะ ไอเทมตัวนี้ยังช่วยบำรุงนอกจากผิวแล้วยังช่วยบำรุงผมเล็บ แล้วก็ช่วยนะคะในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการดูแลแบบองค์รวมมาดูกันนั่นก็คืออะไรนี่ค่ะ ตัวนี้อันนี้พกจริงนะ นี่คือสกินแคร์ สกินแคร์ที่บำรุงผิวผมเล็บของน้ำหนึ่งที่น้ำหนึ่งพกจริงทุกวันนะคะ นี่นะ นี่นะนั่นก็คือบูมค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมค่ะ ตัวนี้นะคะ คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยนี่ที่ช่วยในดูแลนะคะ เรื่องของผิวผมเล็บนะคะ ช่วยดูแลในเรื่องของอ่าบำรุงสุขภาพแบบองค์รวม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อ่า นอกจากบำรุงผิวผมเล็บแล้วนะคะ ยังช่วยปกป้องผิวเรานะคะ ซ่อมแซมผิวเราจากการที่โดนแสง ยู วี ทำร้ายนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกันแดดที่กินได้เออนี่คือกันแดดที่กินได้นั่นเองนะคือบูมนะคะใบจะบอกว่าตัวนี้นะหนึ่งซองนะคะ ความเข้มข้นของเขานะคะ สารสกัด สามสิบหก ชนิดนะคะ ความเข้มข้นของเขาเนี่ยเท่ากับเราทานอาหารเสริมถึง ยี่สิบ เม็ดเลยนะหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับทานอาหารเสริมถึง ยี่สิบ เม็ดดังนั้น น้ำหนึ่งจึงชอบมาก เพราะน้ำหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่อยากดูแลสุขภาพ อยากสวยอยากกินอาหารเสริมนั่นนู่นนี่ แต่ถ้าจะมาให้กินอาหารเสริมเม็ดใหญ่ๆเป็นกำๆทีละสิบยี่สิบเม็ดไม่ได้จริงๆ ไม่รอดจริงๆ ดังนั้นนะคะ บูมนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมตัวนี้นะคะ จึงเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์สาวยุคใหม่มากๆเลย เพราะว่าสะดวกทานง่าย แล้วก็เข้มข้นมาก หนึ่งซองเนี่ยเท่ากับอาหารเสริมถึง ยี่สิบ เม็ดด้วยกัน แล้วก็ทานอย่างไรน้ำหนึ่งนะคะ ก็จะทานสองเวลานะคะ บางทีน้ำหนึ่งก็จะทานช่วงก่อนนอน พอเวลาเราทานก่อนนอนใช่ไหมคะ ตัวนี้เขาจะมีคอลลาเจนประมาณ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ นอกจากนั้นก็มีวิตามินและก็สารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิด ที่เวลาเราทานก่อนนอน แล้วก็ร่างกายเราสามารถดูดซึมไป แล้วก็ซ่อมแซมคอลลาเจนใต้ผิวของเรา ตื่นขึ้นมาแล้วผิวพรรณก็จะชุ่มชื้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สามารถทานได้ตอนไหนก็ได้นะคะ จะเป็นตอนเช้าตอนท้องว่าง หรือว่าตอนบ่ายๆก็ได้ อย่างเนี้ยวันนี้น้ำหนึ่งพกมาที่ทำงานด้วยทานตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าทานแล้วจะอ้วนหรือเปล่า คอลลาเจนเป็นคอลลาเจนเปปไทด์สามารถทานได้ในช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะ ไม่อ้วนนะคะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็ใช้ชูคราโรสในการให้ความหวานแทนน้ำตาลดังนั้น เป็นคอลลาเจนที่ไม่ทำให้เราอ้วนนะคะ แล้วก็มีสารสกัดต่างๆที่ช่วยดูแลช่วย boosting ผิวของเรา แล้วก็ boosting ร่างกายของเรานะคะ ดังนั้น ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ อย่างวันนี้น้ำหนึ่งพกมานี่นะคะ พกมาน้ำหนึ่งจะใส่ซองเล็กๆนะคะ อย่างเงี้ยพกมาที่ทำงานพกติดตัวตลอด เพราะว่าแดดแรงจริงๆ แดดแรงจริงๆนะคะ ดังนั้นเราต้องปกป้องผิว ทานกันแดดเพื่อปกป้องผิว เดี๋ยวนี้สมัยนี้ดีเนาะ เขาเรียกว่ามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทำให้ผิวของเราค่ะ สามารถจะดีท็อกซ์นะคะ เอาของเสียหรือพวกแบบสารอนุมูลอิสระออกได้ สังเกตไหมว่าช่วงนี้น้ำหนึ่งนะคะ ผิวพรรณสดใสหน้าตาสดใสขึ้น แต่งหน้าน้อยมากแต่ดูสดใสขึ้น ใครว่าจริงกดหัวใจมารัวๆให้น้ำหนึ่งเป็นกำลังใจให้น้ำหนึ่งด้วยนะ เออนะคะ หรือไม่ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์มีประโยชน์นะคะ ก็ ฝากแชร์ด้วยเนาะ ฝากแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวน้ำหนึ่งมาชงให้ดูนะคะ บูมคอลลาเจน บูมคอลลาเจน by ลีเดีย ตัวนี้จะเป็นของคุณพอนะคะ อ่า พรีเซนเตอร์ก็จะเป็นคุณลีเดียนั่นเองนะคะ น้ำหนึ่งทานแล้วบอกเลยว่าเนี่ยหลงรักมากจนต้องพกพกติดตัว นี่คือการ นี่คือสิ่งที่พกติดตัวทุกวันนะคะ สกินแคร์ นี่คือสกินแคร์และเครื่องสำอางที่หนึ่งพกติดตัวทุกวันนะ ทานอย่างไรค่ะ บูมคอลลาเจนนี่นะคะ หนึ่งซองกับน้ำเย็นๆค่ะ หนึ่งแก้ว สดชื่นนะคะ หนึ่งซองกับน้ำเย็นๆ หนึ่งแก้วสดชื่น อ่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ อ่ะ หนึ่งซอง เดี๋ยวนะคะ แกะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะคะ จะบอกว่าสัมผัสแรกนะคะ นี่สีสวยไหม สีสวยไหม กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก บอกเลยว่าบูมคอลลาเจนตัวนี้กลิ่นหอมมาก แล้วก็คนค่ะ แล้วเห็นความเข้มข้นของสารสกัดเลยนะ เห็นไหม เห็นความเข้มข้นของสารสกัดไหมตัวนี้จะบอกว่าแบบว่า หืม หอมแบบ หอมเชอร์รี่ หอม passion fruit อ่ะ อ๋อ หอม หอมส้ม ส้ม ส้มสีชมพูที่แบบว่า ที่มีขายเมืองนอกแล้วมันไม่บอกกลิ่นไฮโซมาก แค่กลิ่นก็แบบ สดชื่นนะคะ อืม คนละลายง่ายมากนะคะ ในน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ในน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ เข้มข้นมากเลยนะ หนึ่งแก้วเนี่ย เข้มข้นมากจริงๆนะคะ ดูได้เลยว่าสารสกัดเยอะมาก แล้วก็ ดีต่อผิวดีต่อผม แล้วก็ดูดซึมเร็วมากนะ ดูดซึมเร็วมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มกันเลยนะคะ ดื่ม ดีต่อใจดีต่อผิวนะ ผมเล็บนะคะ บูม คอลลาเจน นี่เลย สดชื่นมาก บอกได้เลยว่า สดชื่นเหมือนเราได้แบบให้รางวัลตัวเองอ่ะ อืม แบบรักอ่ะ รักเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ ดูแลตัวเองง่ายๆแค่วันละหนึ่งซองนะคะ จะทานก่อนนอนก็ได้ หรือเหมือนน้ำหนึ่งก็คือพกติดตัวมาทานในช่วงกลางวันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดสิบสี่ซองนะคะหนึ่งกล่องจะมีสิบสี่ซองราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทสามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศหรือใครสนใจก็สอบถามน้ำหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะส่วนใครก็ตามอยากได้เป็นแพ็คแบบทาน หนึ่งสอง เดือนต่อเนื่องติดต่อกันนะคะถูกใจอยากจะทาน หนึ่งถึงสอง เดือนต่อเนื่องตอนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษมากค่ะซื้อห้ากล่องแถมไปเลยหนึ่งกล่องประหยัดมากๆซื้อห้ากล่องแถมไปเลยหนึ่งกล่องเท่ากับได้ส่วนลดถึงหกร้อยกว่าบาทเลยนะคะดังนั้นนะคะตอนนี้โปรโมชั่นนี้จะด่วนจำนวนจำกัดเฉพาะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะห้ากล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ หรือใครก็ตามที่บอกว่า ทานดีแล้วมีคนถามถึงตลอดเลยว่าทำอะไรอยากจะทำตลาดออนไลน์อยากจะขายบูมคอลลาเจนทำอย่างไรพี่น้ำหนึ่งทักแชทสอบถามน้ำหนึ่งเข้ามาได้นะคะสำหรับการเป็นตัวแทนนะคะเดี๋ยวมีรายละเอียดที่น้ำหนึ่งสามารถจะอธิบายหรือว่าแจ้งแจ้งได้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าปรึกษากันหลังไมค์นะคะสำหรับการอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนขายนะคะก็สำหรับวันนี้ใครก็ตามที่อยากจะที่อยากจะดูแลตัวเองง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับสาวยุคใหม่ไม่ต้องมานั่งทาครีมสิบขั้นตอนแล้วเนาะเราดูแลตัวเองง่ายๆด้วยบูมคอลลาเจนอันนี้คือสกินแคร์นะคะใครถามว่าในกระเป๋ามีสกินแคร์อะไรบ้างน้ำหนึ่งบอกได้เลยว่ามีสกินแคร์แค่ตัวเดียวนั่นก็คือนี่เลยค่ะบูมคอลลาเจนนะคะวันนี้หนึ่งขออนุญาตกลับเข้าห้องไปทำงานต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวเดี๋ยวให้ดูวิว เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ บูมคอลลาเจนนี่นะคะเดี๋ยวมาดูวิวกันว่าวันนี้นะคะอากาศสดชื่นหรือเปล่านะคะนี่ค่ะอันนี้คือวิวนะที่ทำงานน้ำหนึ่งเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้อากาศสดชื่นเหมาะสำหรับการออกไปข้างนอกไหมเอ่ยนะคะนี่นะ ท้องฟ้าสดใสมากนะคะวันนี้ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก น้องไนท์คะ น้องไนท์รอพี่แป๊บนึงนะคะ น้องไนท์ไปกินข้าวหรือยังเอ่ยไนท์ไปกินข้าวหรือยังไปกินได้เลยนะพี่กำลังจะเข้าไปที่ทำงานเข้าไปในห้องละนะจ๊ะบ๊ายบาย